สวัสดีครับผม Team Review นะครับในคลิปนี้ก็จะมาแกะห่อรีวิวกันอีกแล้วนะครับจะเป็นอะไรนั้น ปกคลิปก็ลงไปแล้วนะ <laughs> ปกคลิปก็คือ แฮนด์จักรยานนั่นเองครับผมจัดมาจาก Lazada ผมซื้อมาแล้ว คือว่ามันมีผมจัดมา2อันนะผมใส่จักรยาน2คันก็ไม่แกะไปแล้วด้วยเพราะว่ามันอยู่ด้วยกันแกะไปแล้ว โอเคก็ไม่เป็นไรแล้วก็มาค่อยๆดูกันเนาะ ว่ามันมีอะไรกันบ้างครับ นี่ก็จะมีตัว ปอกแฮนด์ไม่ใช่แฮนด์จักรยานปลอกแฮนด์จักรยาน นะฮะตัวปลอกที่จับนะครับ นะฮะเขาใส่เวลาใส่จักรยานก็เป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูตอนใส่เสร็จแล้วเนาะ นี่ฮะประมาณนี้แล้วก็จับแล้วก็เงี้ยเราสวมเข้าไปสวมสองข้างผมใส่ไปแล้วคันหนึ่งอีกคันยังไม่ได้ใส่ ยังไม่มีเวลาใส่ อันนี้ก็คือตัวด้านข้างนะฮะ ด้านท้ายมัน สวมเข้าไปตามเนี่ยมันจะมีนี่อยู่ สวมเข้าไปตามร่องมันเลยเนี่ย แล้วก็ เนี่ย แล้วอีกอันก็สวมข้างหน้า เขาให้มา4ชุดนะก็พอดีของเขาแหละ ก็อย่าลืมนะไอตัวนี้ก็ต้องอยู่ตรงที่เนี้ยมันจะได้สวยงาม หรือว่าจะ แล้วแต่คนชอบนะว่าอาจจะอยู่ข้างหลังก็ได้นะเนี่ยสวมไว้อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีจุก อันนี้ก็เป็นชุดของเขาชุดหนึ่ง แล้วก็จะมีจุกปิดท้ายอันหนึ่ง นะครับจุกปิดท้าย นี่ปิดอันนี้ปึ๊บเข้าไปนี่แหละครับแค่นี้เองครับ ก็สวมเข้าไปแล้วก็มีตรงนี้จะมี หกเหลี่ยมไข ตรงเนี้ยไขให้มันแน่นกับตัวแฮนด์ตอนที่ใส่แล้วนะตอนที่ใส่เข้าไปแล้วก็ค่อยไขอีกทีนึงแล้วกันเนาะ โอเค นี่ฮะมีสองข้าง ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็มา เอามาให้รีวิวดูคือช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะมันเลยห่างหายไปนานมาก มันก็เรียกอะไร ด้วยสถานการณ์หลายอย่างผมทำหลายอย่าง ทั้งเพจทั้งอะไรมันหลายอย่างมาก ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาลงคลิปพวกแกะกล่องรีวิวกันเท่าไหร่เนาะ นะโอเคสองข้างเสร็จแล้วแป๊บเดียวไม่นาน เดี๋ยวผมขึ้นรูปที่เสร็จแล้วให้ดูเต็มที่เป็นจักรยานนะเวลาใส่แล้ว อย่างสวยอะ ผมซื้อมาจาก Lazada ราคาไม่ถึง100 60-70 เอง โอเควันนี้ก็มาแบบเร็วๆสั้นๆแล้วกันเนาะแล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวไปรอดูกันต่อครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ